เรื่อง ก็หนูอยากอยู่กับเฮีย ตอนที่ 5 กอดหน่อยได้ไหม นี่ โหยเบลอะ ตกใจหมดเลยเนี่ย น้องน่านที่กำลังเดินจากที่จอดรถเข้าตึก สะดุ้งสุดตัวที่โดนเรียกเสียงดังลั่น ยกมือขึ้นลูบหน้าอกป้อยๆ กล่อมหัวใจให้หยุดเต้นรัว จะไม่ตกใจขนาดนี้เลย ถ้าวันนี้ขับรถมาเองคนเดียว เห็นนะว่ามากับคุณพันวา ธาราใช้หางตาเหล่มองเพื่อนอย่างจ้องจับผิด ตั้งแต่ประกาศตัวว่าจะแข่งกันจีบผู้ชาย น้องน่านก็ไม่เคยแผ่วเลย เขาแทบจะไม่มีจังหวะแทรกแซงไปแย่งจีบ แต่นั่นก็ดีแล้ว เพราะก็ตรงตามแผนที่วางไว้ตั้งแต่แรก รุกซะบ้างอะดีแล้วน่าน ขืนมัวแต่ยืนมองเขาตาละห้อยเหมือนแต่ก่อน ชาติเนี้ยคงไม่ได้ง่ำเขาหรอก อะไร มากับใคร เบลมั่วป่าว หึ ไม่เนียน ไปเรียนที่ไหนมา ก็ไม่ได้กะจะให้เนียนหรอก เบลจะได้รู้ว่าเราอะล้ำหน้าไปก่อนแล้ว คนน่ารักเยาะเย้ยเพื่อนเสียงใส น้องเบลแกล้งทำหน้าถมึงทึงเบ้ปากใส่ นับวันยิ่งน่าหมั่นไส้เข้าไปทุกที แล้วไปไงมาไงถึงมาด้วยกันได้อะ ไม่บอกหรอกจ้ะ <laughs> งั้นก็ขึ้นลิฟต์คนเดียวไปเลย เฮ้ยเบลไปด้วย น้องน่านร้องเรียกเสียงหลงรีบวิ่งตามเพื่อน ตอนนี้น้องเบลรู้ความลับที่ว่าเขาไม่กล้าขึ้นลิฟต์คนเดียวแล้ว เลยใช้ชีวิตง่ายขึ้นมาอีกนิด อย่างน้อยๆเพื่อนก็รอขึ้นลงพร้อมกันทุกๆวัน แม้จะไม่ได้ซบอกเฮียพับ แต่ได้จับมือกับน้องเบลเอาไว้ ก็ยังพอได้หายใจหายคอออกบ้าง แค่นี้ทำเป็นงอน แค่นี้อะไร เราได้แค่ไปซื้อกาแฟให้อะ น่านได้นั่งรถเคียงคู่กันเช้าเย็น ขี้โกงชะมัดเลย โอ้ ไม่งอนนะ เราไม่ได้ขี้โกงซะหน่อย วันนี้วันจันทร์ รถมันติดไง ก็เลยขอติดรถมากับเฮียพับ ชิ ข้ออ้างชัดๆ วันก่อนก็บอกว่าขับรถยังไม่แข็ง วันเนี้ยอ้างรถติด เอารถไปจอดไว้ที่คอนโดเขาอีกละสิท่า ไม่ใช่ว่าเย็นนี้จะขอขึ้นไปกินข้าวด้วยอีกนะ ความสัมพันธ์ที่ค่อยๆคืบหน้าของน่านฟ้ากับพันวา อยู่ในสายตาของธาราเสมอ บ่อยครั้งที่น้องน่านแอบถ่ายรูปมาอวดว่าได้ไปทานข้าวเย็นด้วยกัน ตอนแรกก็คาดคั้นว่ามีอะไรมากกว่ากินข้าวไหมด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่น้องน่านก็ยังยืนยันว่าไม่มีอะไรเป็นพิเศษ เพราะค่อนข้างระวังเรื่องระยะห่าง เฮ้อ เบื่อคนรู้ทันจริงๆ ไม่ต้องมายิ้มเลย ปล่อยเลยไม่ให้ขึ้นไปด้วยแล้ว คนสวยแกล้งงอน น้องน่านจับมือน้องเบลแน่นขึ้น ยู่หน้าทำน้ำตาคลออ้อนเพื่อน รู้ว่ายังไงน้องเบลก็ไม่กล้าทิ้งให้ขึ้นลิฟต์คนเดียว วันนี้ซื้อขนมง้อด้วย ได้เลยค่ะ เด็กแว่นรีบรับปากเสียงหวาน น้องเบลเคยโกรธเขาจริงจังเสียที่ไหน ซื้อขนมให้กินก็ดีกันเหมือนเดิม แสนรู้จะตายไป อุ๊ย ขอโทษค่ะน้องน่าน พี่ไม่ทันเห็น ไม่เป็นไรครับพี่หวา น่านฟ้าเม้มปากด้วยความเจ็บ รองเท้าส้นสูงแหลมๆ ปักเข้าเต็มกลางเท้าในขณะที่ยืนเบียดกันขึ้นลิฟต์ ขนาดใส่รองเท้าหนังหนาๆ ยังรู้สึกได้ถึงแรงกระแทกจนถึงเนื้อ คิดไม่ถึงว่าอยู่ดีๆ คนที่ยืนอยู่ด้านหน้าจะเซถอยมาเหยียบกัน เมื่อกี้พี่เห็นแค่น้องเบลอะ ลืมมองว่าน้องน่านยืนตรงนี้ด้วย เป็นไปไม่ได้หรอก ยืนจับมือกันอยู่ตั้งแต่แรก น้องเบลก็ใช่ว่าจะสูงกว่าเยอะซะหน่อย เหมือนจงใจแกล้งกันชัดๆ ช่วงนี้ยี่หวาปฏิบัติกับน้องน่านเปลี่ยนไปมาก สายตาที่มองก็ดูแปลกๆไป บางทีก็พูดด้วยน้ำเสียงกระแทกกระทั้นใส่ แถมยังใช้งานเกินความจำเป็นอีกต่างหาก ทั้งขนเอกสารเก่าออกมาทำความสะอาด ทั้งจัดแฟ้มใหม่ น้องน่านแทบจะเป็นลมในห้องเก็บเอกสารวันละสิบๆรอบ ร้อนก็ร้อน แอร์ก็ไม่มี กลับบ้านด้วยเสื้อผ้าเปื้อนฝุ่นจนแม่เริ่มบ่นเพราะทำความสะอาดยาก พี่ยี่หวามาแต่เช้าเลยนะครับ พี่ก็มาแบบนี้ทุกวันมาตั้งหลายปีแล้วนะคะน้องเบล ที่น่าแปลกใจอ่ะ คือน้องเบลกับน้องน่านต่างหาก ขยันเชียว มาฝึกงานแค่ไม่กี่เดือนน่ะ แต่มาเช้าตรู่กันทุกวันเลย ทำเหมือนมาดักรอเจอใครแน่ <laughs> นัดหนุ่มๆไว้หรือเปล่านะ ริมฝีปากบางยิ้มอย่างมีจริตเหมือนหยอกล้อ แต่ฟังดูยังไงก็แซะกันอย่างชัดเจน บ้านเบลอยู่ใกล้นะครับ ส่วนน่านนะก็มากับคุณพันวา น้องเบลบอก ดูออกมาพักใหญ่แล้วว่ายี่หวาทำตัวไม่ดีกับน้องน่าน และค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นเพราะเรื่องของผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ แต่ตอนนี้ทำอะไรเธอมากไม่ได้ ถ้าประกาศศึกจริงจังเมื่อไหร่ จะตอบโต้ให้นัวลิ้น เอ้า เดือนที่แล้วที่ลาไปเรียนขับรถล่ะคะ ไม่ได้ไปเหรอ คือวันนี้รถติด น่านเลยไม่ได้เอารถมาครับ น่านก็บอกพี่ยี่หวาไปสิว่าคุณพันวาเขาเป็นห่วง น่านขับรถไม่แข็ง คุณพันวาก็เลยไม่ให้มาด้วยกัน เบล น้องน่านแอบหยิกมือเพื่อนเบาๆ โชคดีที่ลิฟต์เคลื่อนตัวถึงที่หมายก่อน ไม่อย่างนั้นก็ไม่รู้จะพูดยังไงต่อไป อ้อ น้องน่านคะ วันนี้ช่วยไปเช็ดตู้เอกสารอันเล็กๆที่เรียงกันอยู่มุมห้องให้หน่อยนะคะ จะให้แม่บ้านเข้าไปก็ทำไม่ได้ มันเป็นเอกสารลับอะค่ะ เดี๋ยวเบลไปช่วยน่านเองครับ ธารารีบออกตัว ตลอดสัปดาห์ที่แล้ว น่านฟ้าทำงานในห้องเก็บเอกสารร้อนๆคนเดียว เห็นแล้วสงสารจับใจ อยากช่วยใจแทบขาด แต่เขาเองก็มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ น้องเบลต้องเตรียมไฟล์นำเสนองานให้พี่พิงค์ไม่ใช่เหรอ เห็นว่าประชุมเย็นนี้นี่นา ไม่เป็นไรเบล น่านไปเช็ดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว น้องน่านยิ้มจางๆให้ ไม่รู้ว่ายี่หวาจงเกลียดจงชังอะไรเขานักหนา วันแรกๆที่เจอยังใจดีด้วยอยู่เลย คุณพันวาครับ น้องเบลตะโกนเรียกตัวช่วยที่เดินออกจากห้องน้ำได้จังหวะพอดิบพอดี ครับ สวัสดีค่ะคุณพันวา วันนี้แวะซื้อกาแฟเหรอคะ ครับ พันวาตอบสั้น เหลือบมองคนที่มาด้วยกันเมื่อเช้าที่ยืนหน้าซีดอยู่ก็นึกประหลาดใจ ก่อนหน้านี้ยังดีๆชวนเขาคุยไม่หยุดเลยนี่นา น้องน่าน ไม่สบายเหรอ เปล่าครับ สงสัยน่านน่าจะเหนื่อยสะสมแน่เลย ทำความสะอาดห้องเอกสารมาตั้งหลายวัน เบลไม่ว่างไปช่วยเลยอะครับ ธาราแกล้งฟ้อง ยี่หวาทำหน้าไม่ถูก เพราะพันวามองเธอสลับไปมากับเด็กฝึกงานเหมือนรอคำอธิบาย ที่การตลาดก็แบบนี้แหละค่ะ ต้องทำทุกๆ3เดือน ไม่งั้นเอกสารเก็บกันไม่ทัน แต่พอดีว่าช่วงนี้ทุกคนยุ่งกับงานออกบูธแสดงสินค้าเดือนหน้า เลยต้องวานให้น้องน่านไปทำให้พลางๆก่อน แล้วน้องน่านไม่ยุ่งเรื่องออกบูธกับเขาเหรอ พันวาถามด้วยน้ำเสียงปกติ รู้สึกได้ถึงความไม่ชอบมาพากล น้องน่านทำงานพวกนี้ไม่ค่อยถนัดค่ะ แต่ว่าเดือนหน้าก็จะไปออกบูธด้วยกัน ถึงตอนนั้นน่ะคงได้เรียนหน้างานสนุกเลยล่ะค่ะ ทำงานไม่คล่องเท่าคนอื่นสินะ แต่น่านช่วยเบลเช็คงานตลอดเลยนะครับ เบลไม่ค่อยรอบคอบ หลุดไปเยอะเหมือนกัน มีน่านอยู่ด้วยอะ เบลสบายใจมากๆเลย ที่จริงอะน่านก็มีไอเดียดีๆเยอะมาก พี่พิงค์ก็ชอบงานที่เราสองคนทำด้วยกันด้วย ครับ ตั้งใจเรียนรู้งานก็แล้วกันนะ ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ วันนี้คุณพันวาเอากาแฟรอบบ่ายไหมครับ เอาครับ เหมือนเดิม ได้ครับ เบลจะเอาไปส่งให้ถึงที่เลย พันวาพยักหน้ารับรู้ ก่อนจะเดินไปทางแผนกของตัวเอง ส่วนยี่หวาก็เดินแยกไปเข้าห้องน้ำด้วยสีหน้าไม่พอใจจนเห็นได้ชัด น่าน ไม่ต้องทำหน้าเหมือนจะร้องไห้แบบนั้นเลย เบลอะพูดเยอะ ถ้าจะงอนเราอะเก็บแรงเอาไว้เช็ดตู้เถอะ ไม่ได้งอนซะหน่อย ฮั่นแน่ หึงละสิ ที่เราได้ซื้อกาแฟให้เฮียพับของน่านน่ะ คะแนนนำไม่รู้ด้วยนะ น้องเบลทำหน้าล้อเลียน เอียงคอแลบลิ้นปลิ้นตาใส่เพื่อน หวังจะให้น้องน่านอารมณ์ดี คนตัวเล็กเองก็หลุดขำจริงๆกับความน่ารักน่าหมั่นไส้ของเพื่อน นึกอยากจะพาน้องน่านไปเล่นกับน้องพายบ้าง ความแสบต้องคูณสองให้เขาได้ปวดหัวกับการปราบแน่ๆ ไปทำงานที่เรารักกันเถอะ รักคนเดียวเถอะ เฮ้อ เสื้อผ้าเลอะ คุณแม่บ่นอีกแน่เลย คนตัวเล็กส่ายหัวปลงๆ ถอนหายใจยาว ก่อนจะเดินกอดคอกันเข้าไปเริ่มต้นสู้กับการฝึกงานในเดือนที่สามที่แสนสาหัสขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ตั้งแต่วันนั้นที่ยี่หวาแอบได้ยินน้องเบลกับน้องน่านคุยกันเรื่องแข่งจีบพันวา เธอก็ตามสืบมาตลอด จนกระทั่งรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพันวากับน้องน่านที่รู้จักกันมาก่อน และน้องน่านก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าชอบพันวา จากที่มั่นใจนักหนาว่าพันวาจะไม่ชอบคนที่เด็กกว่าและง้องแง้ง ตอนนี้เธอเริ่มจะไม่มั่นใจแล้ว เพราะพันวาไม่เคยให้ใครใกล้ชิดขนาดนี้ แม้กระทั่งเธอที่ทำงานด้วยกันมาเกือบ10 ปี ยังไม่เคยจะได้นั่งรถของเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียว ยี่หวา นั่งเหม่ออะไรเนี่ย แล้วเป็นอะไร ดูอารมณ์ไม่ดีแต่เช้าแล้วนะ ใบเตยทักเพื่อนอย่างเสียไม่ได้ นั่งถอนหายใจจนกูประสาทจะกินตาม ทำงานไปเถอะมึงอะ งานบ้างานบอแหละ วันนี้นั่งรอประชุมอย่างเดียวเก๋ๆปะ วันที่ประชุมใครเขาทำงานกัน เก็บสมองไว้เครียดทีเดียวดีกว่า แล้วนี่น้องน่านไปไหนอะ ว่าจะให้ไปช่วยยกของที่จะใช้จัดบูธที่สั่งไว้ซะหน่อย อยู่ในห้องเอกสารมั้ง ฮะ ยังเก็บไม่เสร็จอีกเหรอ ทำมาเป็นอาทิตย์แล้วนี่ เข้าไปอู้มั้ง อยู่ในนั้นไม่มีใครมองเห็นนี่นา เด็กฝึกงานก็งี้แหละ จะเอาอะไรมากมาย ไม่ใช่เป็นลมเป็นแล้งไปแล้วเหรอ จะเที่ยงแล้วนะ น้องมันไม่ออกมาล้างไม้ล้างมือก่อนไปกินข้าวหรือไง ไม่รู้สิ ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ยี่หวาผุดลุกขึ้นอย่างไม่ใส่ใจ สักพักเสียงออดตอนพักเที่ยงก็ดังขึ้น พนักงานต่างกุลีกุจอลุกขึ้นปิดไฟในออฟฟิศเพื่อช่วยประหยัดพลังงาน ตอนเที่ยงวันตามนโยบายของบริษัท น้องเบลที่เพิ่งไปเข้าห้องน้ำมาไม่เห็นเพื่อนที่ยืนรออยู่หน้าลิฟต์เหมือนอย่างที่เคย จึงแปลกใจและเดินไปดูในแผนก แต่ทุกอย่างก็ปิดมืดไปหมดแล้ว คนตัวเล็กคิดว่าเพื่อนอาจจะลงไปล่วงหน้ากับใครสักคน จึงลองโทรหาดู แต่ก็ดันได้ยินเสียงเรียกเข้าดังอยู่ที่โต๊ะทำงาน เอ้า โทรศัพท์ก็ไม่เอาไป น้องเบล คุณพันวา ไม่ลงไปทานข้าวเหรอครับ กำลังจะลงไปครับ แต่ว่าเบลไม่เห็นน่านอะ โทรหาหรือยัง โทรแล้วครับ โทรศัพท์อยู่นี่อะ แปลกจัง เมื่อกี้เบลไปเข้าห้องน้ำมา หรือน่านคิดว่าเบลลงไปก่อนเลยลงไปพร้อมกับคนอื่นแล้ว น้องน่านไม่น่าจะกล้าลงลิฟต์นะ จริงด้วย ไปไหนของเขานะ เดี๋ยวเบลไปดูในห้องน้ำอีกทีดีกว่า น้องเบลเดินสวนออกไป พันวาเอะใจที่จู่ๆคนตัวเล็กที่ค่อนข้างตรงต่อเวลา หายตัวไปในเวลาพักเที่ยง หรือว่า เร็วเท่าความคิด ขาเรียวยาวก้าวฉับๆตรงไปยังห้องเอกสาร ที่เมื่อเช้าได้ยินว่าน้องน่านจะต้องเข้าไปทำความสะอาด หวังว่าจะไม่เป็นลมล้มพับไปอย่างที่คิดนะ น้องน่าน อยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่มีเสียงตอบรับใดๆให้ได้ยิน พันวาถือวิสาสะเดินเข้าไปในห้องเอกสารลับ โดยใช้บัตรพนักงานสแกนในการผ่านประตูแทนการกดรหัส โชคดีที่บัตรเขาถูกตั้งค่าเป็นบัตรแบบผู้บริหาร สามารถเข้าได้ทุกห้องในบริษัท ห้องทั้งห้องมืดสนิท พันวาไม่เคยเข้ามาในนี้ จึงไม่รู้ว่าจะต้องเปิดไฟจากตรงไหน แต่เห็นว่าพัดลมเพดานเปิดอยู่ นั่นหมายถึงจะต้องมีคนอยู่ในนี้แน่ ร่างสูงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดใช้งานไฟฉาย ค่อยๆส่องไปทีละล็อกของตู้เก็บเอกสารขนาดใหญ่ที่วางเรียงกันเกือบ10ตู้ น้องน่านครับ ได้ยินเฮียไหม อยู่ในนี้หรือเปล่าอ่ะ น้องน่าน พันวามองเห็นปลายเท้าของใครสักคนที่นอนเหยียดยาวอยู่มุมห้องด้านในสุด เขารีบเดินไปดู และก็พบว่าเป็นคนที่กำลังตามหาอยู่จริงๆ เฮียพับ ทำไมมานอนอยู่ตรงนี้ น่านฟ้าทำสีหน้างุนงง ค่อยๆลุกขึ้นนั่ง มองฝ่าความมืดไปรอบๆอย่างครุ่นคิด และนึกขึ้นมาได้ว่าตัวเองยังคงอยู่ในห้องเก็บเอกสาร แต่ที่ไม่รู้ คือทำไมถึงได้มานอนหลับอยู่ตรงนี้ เฮียพับ ทำไมน่านมาอยู่ตรงนี้อ่ะ นี่กี่โมงแล้ว เฮียสิต้องถาม มานอนทำไมตรงนี้ ตอนนี้พักเที่ยงครับ น่านเช็ดตู้ แล้ว น่านจำไม่ได้ จำไม่ได้ว่าตัวเองวูบไป เพราะเจอฝุ่นหนาแทบจะหายใจไม่ออก พอรู้สึกตัวก็ไม่ทันได้ลุกขึ้น และง่วงงุนนอนหมดแรงจนหลับไปอยู่นานสองนาน ออกไปทานข้าวเถอะ น้องเบลรออยู่ เฮียพับครับ น่านแค่ทำงานไม่เก่ง แต่น่านตั้งใจทำงานจริงๆนะครับ คนตัวเล็กทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ เมื่อเช้าโดนยี่หวาตำหนิต่อหน้าพันวา เป็นเชิงว่าทำงานไม่ได้เรื่อง แม้ที่ผ่านมาจะรู้สึกท้อไม่น้อย แต่ก็พยายามสู้มาตลอด จนกระทั่งเห็นสีหน้าเฉยชาของเฮียพับเมื่อเช้า ก็คิดไปเองว่าคงผิดหวังในตัวเอง น่านจะพยายามทำให้ดีขึ้นกว่านี้ ไม่มีใครเก่งไปทุกอย่างหรอกนะ ทำงาน3 เดือนน่ะ จะไปคล่องเท่าคนที่อยู่มาหลายปีได้ยังไง น่านเหมือนเป็นตัวถ่วงของทีมเลย ช่วยอะไรไม่ได้สักอย่าง ไหวไหม น่านฟ้าเงยหน้าขึ้นสบตาอีกฝ่ายท่ามกลางความมืด ไม่อยากจะเชื่อว่าจะได้ยินคำนี้ออกจากปากคนที่แข็งกระด้างใส่เขามาตลอด แค่คำถามว่าไหวไหม ก็เหมือนทำนกน้ำตาแตกกระจาย หลุดสะอื้นจนตัวโยน หากได้ยินจากคนอื่นถามว่าไหวหรือเปล่า ยังพอที่จะสามารถยิ้มจางๆให้ และฝืนตอบว่าสู้ไหว แต่พอเป็นคนที่ต้องการให้อยู่เคียงข้างมากที่สุด กลับร้องไห้ออกมาด้วยความอัดอั้นอย่างไม่อาย ถ้ามันหนักเกินไปอ่ะ ก็ย้ายไปทำแผนกอื่น เฮียจะคุยกับพี่พิงค์ให้ ไม่ใช่ว่าน่านไม่ไหว น่านอยากทำให้ได้ น่านไม่อยากมีปัญหา แต่น่านท้อจังเลยครับ น่านไม่อยากร้องไห้ น่านไม่ได้ร้อง
คนที่ร้องไห้จนพูดจาไม่ได้ศัพท์โกหกคำโต ทั้งที่น้ำตาเม็ดเป้งไหลอาบแก้ม ไม่รู้ว่าต้องโตขึ้นแค่ไหน ถึงจะอดทนกับเรื่องพวกนี้ได้ เหนื่อยกายยังไม่เท่าไหร่ แต่เหนื่อยและท้อใจมันเป็นอึดอัดไปหมด ต่อให้น้องน่านบอกว่าวันนี้เก่งพอที่จะทนต่อไปไหว ต่อให้มันจะพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่าน้องน่านสู้และพยายาม สุดท้ายอะตัวน้องน่านเองได้อะไรครับ น้องน่านทำงานโดยไม่มีความสุข ฝึกความอดทนของสภาพจิตใจด้วยคำตำหนิในผลงานของตัวเอง ถูกเปรียบเทียบให้ด้อยกว่า ทั้งๆที่ถ้าได้ทำอย่างอื่นอาจจะเก่งไม่แพ้ใคร เรื่องฝึกฝนฝีมือเฮียไม่ติดอะไรนะครับ มันเป็นผลดีกับน้องน่านที่ได้ลองทำหลายๆอย่าง แต่น้องน่านจำไว้นะ คำติเตือนหรือต่อว่าจากใครๆที่พร่ำบอกว่าอยากให้เราพัฒนา มันไม่ได้ทำให้เราเข้มแข็งได้ในอนาคตเสมอไป ตรงกันข้าม ถ้อยคำเหล่านั้นจากคนที่พูดว่าติเพื่อก่อ เตือนเพราะหวังดี ดุด่าเพื่ออยากให้พยายามมากขึ้นน่ะ มันอาจจะเป็นบาดแผลสำหรับบางคน จนทำให้ขาดความมั่นใจในการลงมือทำสิ่งที่เคยผิดพลาดอีกครั้ง คนทุกคนไม่สามารถคิดได้เหมือนกันหมด ที่ต้องมานั่งร้องไห้อยู่ตอนเนี้ย เพราะอยากระบายความอึดอัดเพื่อที่จะได้สู้ต่อไปเหรอ แล้วถ้าเกิดสู้แล้วมันยังเป็นเหมือนเดิมอ่ะ ก็ต้องมานั่งร้องไห้แบบนี้อีกใช่ไหม
แล้วน่านต้องทำยังไงอะ น่านเลือกเอง น่านก็ต้องสู้ไม่ใช่หรอ
น้องน่านมีทางเลือก น้องน่านมีเฮีย ถ้างานมันไม่เหมาะกับน้องน่านนะเฮียก็จะจัดการให้ ย้ายไปทำแผนกอื่นที่ตัวเองถนัด ไม่ต้องทนฝืนเพื่ออยากพิสูจน์ความอดทนหรอกครับ เฮียว่ามันไร้ประโยชน์ ฝึกงานน่ะมันควรได้ฝีมือในการทำงาน นั่นต่างหากสิ่งที่ควรคำนึงถึง ไม่ใช่แค่มีประสบการณ์ในการรับแรงกดดันจากสภาพแวดล้อม และการทำงานร่วมกับคนอื่นให้เป็นอย่างเดียว
น่านไม่เข้าใจอะ
อธิบายไปตั้งนาน จับใจความอะไรไม่ได้เลยเชียวหรือ
เฮียพัฟ กอดหน่อยได้มั้ยครับ
ไม่ก็แกล้งไม่เข้าใจแค่อยากจะงอแงอ้อนให้กอด นะครับ น่านอยากได้กำลังใจอะ เฮียพัฟ แค่2 นาทีนะ น้องน่านโผเข้าหาอกอุ่นที่คุ้นเคย พันวาโอบไหล่บางเอาไว้แล้วตบเบาๆคล้ายปลอบขวัญอย่างที่ชอบทำเสมอ น้องน่านเข้มแข็งต่อหน้าคนอื่นได้ ทำตัวเป็นผู้ใหญ่ หาคำมาสอนมาเตือนน้องพายเวลาทำผิดได้ จนเขาหลงเชื่อว่าน้องน่านโตมากพอมานานสองนาน พอได้ใกล้ชิดกันจริงๆแล้ว ทุกอย่างไม่ใช่อย่างที่เห็นเลย อยู่กับเขาทีไร ช่างเหมือนลูกนกหลงรัง อ่อนไหวและบอบบางจนน่าสงสาร แต่ก็คงไม่แตกต่างจากเขาเท่าไหร่ แข็งกระด้างและเฉยชาต่อหน้าใครมากมาย เพื่อที่จะหลงเหลือความอ่อนโยนไว้ใช้ที่บ้านกับน้องชายเพียงคนเดียว ยากที่ใครจะเข้าถึงและได้สัมผัสมุมเหล่านั้น นอกเสียจากสนิทสนมกันจริงๆ ซึ่งมีเพียงไม่กี่คน กำแพงของเขาสูงเกินกว่าที่จะเปิดใจทำความรู้จักกับใครในชีวิตส่วนตัวเพิ่มเข้ามา แต่ดูเหมือนจะใจอ่อนกับเด็กคนนี้บ่อยไปซะแล้ว
สวัสดีค่ะ จากที่เมื่อวานลืมอัพไปนะคะ เพราะว่ามัวแต่ทำงานอยู่ ดูนาฬิกาอีกที 2 ทุ่มกว่า เอ้า ลืมอัพน้องน่าน ลืมทำคลิปอะไรทุกอย่างก็เลยไม่ทันแล้ว ก็เลยตามที่สัญญาไว้เลยนะคะ ว่าวันนี้จะมี 2 ตอนลงให้นะคะ เดี๋ยวอีกตอนนึงลงตอน 3 ทุ่มเนาะ รอฟังกันด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะ เวลามีคลิปอัปเดตจะได้ไม่พลาดกันนะคะ สำหรับใครที่ไปซื้ออีบุ๊กแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้า